คนจะบอกว่ากระเป๋าตังค์หายไปไหนแล้วไม่รู้ หาไม่เจอ ไปแมคโครกัน
เป็นหนึ่ง แม่ถือกล้องไว้ก่อน
แม่ ไปแมคโครกัน ไปถ่ายที่นู่น จะบอกทุกคนจะบอกว่ากระเป๋าตังค์หายไปไหนแล้วไม่รู้ หาไม่เจอ เดี๋ยวไปเจอกันที่แมคโครเลยนะคะ หากระเป๋าตังค์ก่อนหาไม่เจอ ไง ไม่ได้เอาเป๋าตังค์มาเนี่ยเบส ไม่ได้เอาเป๋าตังค์มานะ เบสลืมเอามา เราก็เดินไม่รอพี่อั๋นเลยเนาะ <laughs> Wi-Fi ก็ต้องใช้ของพี่อั๋น เฮ้ยเราเอาไม้นี่มามันจะ <laughs> ไอ้เกินไปไหม ถ่ายได้แหละ มันไม่มีอะไรนะ เบสกินอะไร อุ้ย46
ใช่ น้ำมัน
เราต้อง
นี่ชั้นหนึ่ง นั่งกินเลย
109 บาท
ไง ไปกันเลย
นะ
เมื่อกี้มีซีคอนแล้วมีโรย
อ๋อไปซีคอนแล้วมาแมคโครอีกเหรอ ใช่ไหม แหลกลาน อืม อร่อยปะ ไม่กินข้าวแล้วนะกินนี่แล้ว ให้เบสชนแหลกอ่ะ ถ่ายมุมเสยแล้วกัน <laughs> ถ่ายมุมเสยแล้วกัน
ที่บ้านมีก็มีเส้นก๋วยจั๊บเนี่ยไม่ได้ทำ
อะไร ไหนลูกอยู่ อ้าวเขาปิดแล้ว แล้วลูกอะ เล่นอยู่เหรอ กินโคตรไว ใช่เขาอยากกิน เผ็ดปะ
ก็ไม่ซื้อน้ำเนี่ย
ไว ไวแล้วไม่ซื้อน้ำ ซื้อไม่ซื้อ
เดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวไปซื้อโกโก้ให้ เขาปิดนานแล้วปิดโคตรไวไม่ให้เหรียญมันหยอดตัวเองเหรอ เบส อร่อยปะ เอา หันมานี่ดิ เอาจะทำคลิปไม่ใช่เหรอถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่ไป ไปไหนมาวะ ไปแมคโครมา อาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะยังกำลัง มันเขินๆอยู่อ่ะมันไม่กล้าถ่ายอ่ะ ก็แบบไม่กล้าถ่ายแบบว่า ยังไงอ่ะ ไม่กล้าถ่ายยังไม่กล้าถ่ายแบบ อย่างเงี้ย ไม่กล้าถ่ายกลัว เขินอ่ะเขินคนเขาอ่ะเพราะว่าเราใช้โทรศัพท์ถ่ายอ่ะทุกคน ก็ตอนนี้ไปแมคโครกลับมาแล้วไปแมคโครไปบิ๊กซีซื้อเสื้อผ้า ซื้อชุดนักเรียนให้หมูเบสนะคะ กินยาอีกแก เป็นคนแก่ไปได้ กินแต่ยา ติดยา ติดยาพี่โองจะเอาพี่โองไปไอดอล เชื่อป่ะพิมพ์อิ่มแล้ว พิมพ์กินไอ้อะไรนะเกล็ดหิมะไปถ้วยเดียวคืออยู่เลย ไม่ได้นี่นะไม่ได้แบบ ยกไม่ใช่แบบ ไอ้นั่นนะ ไอ้นั่นอะ <laughs> เข้าใจไหมมันไม่ได้หลอกอะมันพูดมันอิ่มจริงๆแล้วก็หิวแต่น้ำ
กอดหน่อยกอดหน่อย ไม่มีปัญหาทีหลัง เออ
รู้ไหมทุกคนพิมพ์ดูอะไรอยู่ นี่
เกิดอะไรขึ้นกินข้าวไว้ก่อน
กะละมังหม้อโอ่งนะคะ
มันเดินได้ไหม
ช่องกะละมังหม้อโอ่งนะคะ ฝากติดตามพี่เขาด้วย
มันเพิ่งเริ่มต้น
ติดตามพิมพ์ด้วยนะ ไม่ใช่ติดตาม
ใช่ต้องกายภาพ
พี่โอ่งแล้วไม่ติดตามพิมพ์นะ
กินข้าวก่อน
เอา ให้กินน้ำนี่ไม่กินโอ้ยน่ากิน โอ้ยเนื้อย่าง เสร็จแล้วเหรอ
พี่โอ่งเอ้ย
ตอนนี้คือพิมพ์กำลังลดน้ำหนักอยู่เว้ย ทำมาได้ เริ่มเมื่อวานไหมเออน่าจะเมื่อวัน2วันแหละทำมา2วันแหละนี่มันน่าจะวันที่3แล้วนะ หรือเปล่าวะวันที่3แล้วนะ เออแต่ก็ ต้องทำให้ได้ต้องผอมเราต้องผอม พิมพ์อ้วนปะล่ะ อ้วนมาก เดี๋ยวพิมพ์ขึ้นหุ่นพิมพ์ให้ดูตรงนี้ คือแบบ อ้วนจนแบบ คนรอบข้างถามอ่ะพิมพ์ถามว่า พิมพ์ อึดอัดเปล่า พิมพ์บอกว่า อึดอัดเหมือนกัน <laughs> ก็เลยตั้งแต่วันอาทิตย์มาพิมพ์ลดน้ำหนักเลยพิมพ์เริ่มต้นโดยที่ไม่ได้ล้างกระเพาะหรืออะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่า คือคิดจะลดก็คือลดเลยก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลย เพราะว่าพิมพ์เองอ่ะเคยลดมารอบนึงแล้ว มันก็ไม่สำเร็จไงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า <coughs> มันรอบนั้นอะที่พิมพ์ลดน้ำหนักอะ พิมพ์มีเพื่อนคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ มันคุยอยู่แค่กับเพื่อนใช่ไหมว่า เออเพื่อนอันนี้กินได้ไหมอันนี้กินได้ไหมคือเราถามเพื่อนตลอดว่าอันนี้กินได้ไหมตลอดเลยไม่รู้ว่ามันรำคาญไหมเออแต่ตอนเนี้ยเพื่อนพิมพ์มาหุ่นแบบนี้เลยอะหุ่นดีมาก แล้วทุกวันนี้มันก็ออกกำลังกายมันผอมแล้วนะมันก็ออกกำลังกายอีกอะ แล้วพิมพ์เห็นหุ่นเพื่อนแล้วแบบ เราไม่น่าตะบะแตกเลยตอนนั้นน่ะไม่งั้นน่ะป่านเนี้ยน้ำหนักพิมพ์ลงผอมไปไหนๆแล้วล่ะจริงๆพิมพ์ไปตะบะแตกไงแบบ คนรอบข้างบอกว่า กินอะไรก็ได้แค่เลือกกิน ซึ่งเราก็ไม่คิดไม่นึกถึงไงว่า ไอ้กินอะไรคำว่ากินอะไรก็ได้คือมันต้องกำจัดเวลาตัวเอง คือกินอะไรก็ได้อะพูดง่ายๆอาหารอะ แต่เราต้องเลือกกินแบบสิ่งที่มันดีๆของทอดก็ต้องงดไง เออแต่พิมพ์ไม่รู้นะเทคนิคใครเทคนิคมันนะไอการลดน้ำหนักอะพิมพ์ไม่อยาก ไปสอนใครเขาหรอก คนนู้นคนนี้คนนั้น บอกว่ากินแบบนี้สิกินแบบนั้นสิเองต้องกินแบบนี้ต้องงดอันนี้เองต้องงดอันนั้น อย่างเงี้ย พิมพ์เจอมาแบบเยอะมากจนพิมพ์ สับสนในตัวเอง หรือว่าตะบะแตกเอง จนกลับมากินปกติ จนน้ำหนักขึ้นมาเป็นเนี่ยตอนนี้ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้น้ำหนักอะ เชื่อ น้ำหนักที่พิมพ์น้ำหนักตอนคลอดลูกออกมา น้ำหนักเหลือตอนท้องอะพิมพ์น้ำหนัก94แล้วพิมพ์คลอดน้องออกมา เหลือ86แล้วพิมพ์ก็ กินมาปกติใช่ไหมสัก 2-3 เดือน จนพิมพ์แบบ ร่างกายฟื้นฟูอะไรเสร็จหมดแล้วอะ จนเพื่อนทักมาบอกว่าเออพิมพ์ลดน้ำหนักไหม เออกินแบบคลีนคลีนกินแบบมีระเบียบอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนก็ชวนช่วยเพราะว่าเพื่อนพิมพ์เขาคนนี้เป็นพยาบาลด้วยแล้วมันก็ รู้ว่า อันไหนกินแล้วมันเป็นอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันสามารถ ให้คำปรึกษาเราได้ใช่ปะ แต่คือหลักของพิมพ์ในตอนเนี้ยที่อยู่ในหัวของพิมพ์นะคือพิมพ์เองอ่ะเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายเว้ยทุกคน <laughs> เป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายแล้วพิมพ์อ่ะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้สำออยนะคือพิมพ์เป็นคนเหนื่อยง่ายพูดง่ายๆพิมพ์เป็นคนเหนื่อยง่ายแล้วแบบ ตอนเด็กๆอ่ะพิมพ์ไม่ได้อ้วนนะทุกคนตอนพิมพ์อนุบาลประถมอย่างเงี้ยพิมพ์ไม่ได้อ้วนนะ คือพิมพ์ผอมมาก แล้ว เวลาวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยปากพิมพ์มันจะเปลี่ยนสีเลยเป็นสีเขียวปากซีดปากเขียวเลยอ่ะ พิมพ์ก็เลยแบบ ต้องหาอะไรออกกำลังแบบเบาๆอย่างวันนี้ตอนเนี้ย เพราะว่าตอนเนี้ยคือเมื่อกี้พิมพ์ไปหั่นไก่มาใช่ไหมเพื่อเอาไว้แช่ไว้ ทำอาหารกินเอง ตอนลดน้ำหนัก พิมพ์ยืนอยู่เฉยๆนะทุกคนโอ้โหเหงื่อมาจากไหนไม่รู้ค่ะ แต่ว่าใครที่อยากจะ ลดน้ำหนักไปพร้อมพิมพ์ก็เริ่มได้เลยนะเริ่มวันนี้ได้เลยนะคะทำ IF 16/8 ก่อนนะทุกคน ก็คือกิน8ชั่วโมงอด16ชั่วโมงนะคะ ก็ ใครอยากลดน้ำหนักลดได้เลยนะเพราะว่า ถามว่าลดน้ำหนักอ่ะมันก็อันนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า มันได้มีระเบียบอ่ะ แต่ตอนนี้พิมพ์คิดว่าการที่พิมพ์ลดน้ำหนัก 16/8 อ่ะ คือเหมือนกับว่าเรากินอะไรก็ได้ในระหว่างในวันวันหนึ่งเนี่ย เรากินอะไรก็ได้นะ แต่เราต้องเลือกกินเราหลีกเลี่ยงของทอดของมันของหวานเราต้องค่อยๆงด เพราะว่า ทุกคนทุกวันเนี่ยเขาชอบกินพวกน้ำหวงน้ำหวานกันถูกปะเราก็ต้องค่อยๆค่อยๆลดค่อยๆลดนะทุกคนไม่ใช่ว่าลดหวบลงลดหวบเลยมันหักดิบไปเลยเหมือนเราอดข้าวอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เราก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆก็เนี่ย ใครอยากลดน้ำหนักก็ลดได้เลยค่ะ คือทุกคนต้องค่อยๆลดค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องไปฟังคนรอบข้างนะทุกคนเวลาลดน้ำหนักอ่ะไม่ต้องไปฟังทุกคนถ้าเกิด แบบว่า เราลดน้ำหนักอ่ะเราก็ ทุกคนก็ไปแบบเขาเรียกว่าอะไร ลดน้ำหนักไปออกกำลังกายไปก็โอเคเหมือนกันนะอันนี้คือสูตรลดไวมันถ้าทำควบคู่กันไปอ่ะมันจะแบบลดลงไวจริงๆนะเพราะว่าไอ้ใน2อาทิตย์นั้นที่พิมพ์ทำแล้วลดน้ำหนักลดลงจริงอ่ะ คือพิมพ์ทำแบบนี้แหละควบคู่กัน แต่ว่าเราต้องดูก่อนนะว่า เราต้องสมมติตอนเย็นอ่ะเรากินข้าวอิ่มแล้วอย่างเงี้ย เราต้องรอให้อาหารนะมันย่อยก่อนย่อยให้หมดอันนี้ทุกคนอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าต้องกินข้าวก่อนแล้วก็รอมันย่อยแล้วเราก็ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือว่าออกกำลังกายก่อนแล้วมากินอย่างเงี้ยก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันอ่ะอันนี้พิมพ์ก็คือสับสนอยู่ <laughs> ยังสับสนอยู่ <laughs> ทุกคนเบื่อปะทุกคนอยากแบบคุยกับพิมพ์แบบไหนอ่ะ <laughs> อยากให้พิมพ์เล่าอะไรให้ฟังไหมหรือไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ ก็อยู่แต่บ้านนะทุกวันอยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านแล้วก็อยู่แต่ในห้องด้วย พิมพ์ไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วก็พิมพ์ก็ดู YouTube ดู ถักไหมพรมบ้างทำงานอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ไม่ได้ออกไปไหนหรอกวันวันหนึ่งอะถ้าออกก็คือเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าพิมพ์มีงานแต่วงใช่ปะพิมพ์ก็ออกไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยพอออกไปเที่ยวพอทำคลิปพิมพ์ก็ ทำแป๊บๆพิมพ์ก็ไม่ทำ <laughs> ใครอยากให้พิมพ์ทำ vlog แบบ ไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเองบ้างอะแบบ เกาะติดชีวิตพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยใครอยาก <laughs> เกาะติดชีวิตพิมพ์ก็คอมเมนต์กันมาคุยพูดคุยกันได้ในข้างล่างคอมเมนต์ในใต้คลิปเนี่ยคุยกันได้นะสอบถามได้ชมได้ติได้พิมพ์ก็อยากจะแบบว่าปรับ คือพิมพ์เองอะพิมพ์ก็อยากถ่ายคลิปอะแหละแต่พิมพ์เองอะเป็นคนประเภทที่แบบว่า ถ้าเกิดไปข้างนอกอะพิมพ์ก็ ไม่กล้าพูดเนาะ <laughs> ไม่กล้าแบบคุยกับกล้องอะไรเงี้ยพิมพ์กลัวแบบคนมองว่าเอ้ยมึงทำอะไรวะอะไรเงี้ยพิมพ์อายอะ แต่ทุกคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องอายหรอกก็ทำไปเถอะมันคือไอ้นี่ของเราอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ก็ เดี๋ยวพิมพ์ก็จะลองปรับตัวเองดูเพราะว่า พิมพ์ไม่มีพิมพ์มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเองอะทุกคน มุมกล้องมันอาจจะเป็นแค่มุมเดียวนะ อย่าถือสาพิมพ์นะกันว่าพิมพ์มีโทรศัพท์เครื่องเดียว <laughs> ในการทำคลิปพิมพ์ก็เริ่มทำคลิปมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า มัน เนาะพิมพ์คิดคอนเทนต์ไม่เก่งอะทุกคน แบบอยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะ อยากจะแบบว่าติดตามชีวิตภีมว่าภีมวันวันหนึ่งภีมทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยภีมอาจจะทำก็ได้คลิปต่อไป วันนี้ภีมแค่ทำคลิปแบบ ไปซื้อของอะไรอย่างงี้ อาจจะไปซื้อของจริงแต่ไม่ได้ถ่าย <laughs> การซื้อของเลย เพราะว่าคนเยอะ ทุกคนก็สามารถคุยกับภีมได้นะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ มาเป็น อาจจะวันหนึ่งอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้นะทุกคน ใครที่ติดตามภีมนะ ขอฝากช่อง Peem Rattikan ไว้ด้วยนะคะทุกคน ใครชอบ ใครอยาก จะพูดคุยกับภีมก็สามารถ คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะ เดี๋ยวภีมเข้าไปตอบทุกคนเลย ติชมได้ แต่อย่าแรงนะ โอ้อย่าแรง อยากให้ภีมทำอะไรเล่าเรื่อง ผีหรืออะไรก็ได้ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าอยากจะเกาะติดชีวิตภีม หรืออยากจะเห็นว่าวันหนึ่งภีมทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน นะ <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากช่อง Peem Rattikan ไว้ด้วยนะคะ ภีมขอจบคลิปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร ติดตามชมได้เลยนะคะ ภีมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย